เจลสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยการมีธรรมเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่ง สมัยหนึ่งเมื่อพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะปรินิพพานแล้วไม่นาน พระศาสดาทรงประทับอยู่ที่ฝั่งแห่งแม่น้ำคงคา ใกล้อุทกเจลนครในเขตแคว้นวัชชี กับหมู่แห่งภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็ในสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าอันหมู่แห่งภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว ทรงประทับนั่งอยู่ที่กลางแจ้ง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชำเลืองดูภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ผู้นิ่งสงบอยู่ แล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทของเรานี้ปรากฏเหมือนว่างเปล่า เมื่อสารีบุตรและโมคคัลลานะยังไม่ปรินิพพาน สารีบุตรและโมคคัลลานะอยู่ในทิศใด ทิศนั้นของเราย่อมไม่ว่างเปล่า ความไม่ห่วงใยย่อมมีในทิศนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้เหล่าใด ได้มีมาแล้วในอดีตกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้นั้น ก็มีคู่สาวกนั้นเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น เหมือนกับสารีบุตรและโมคคัลลานะของเรา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้เหล่าใด จักมีในอนาคตกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เหล่านั้น ก็จักมีคู่สาวกนั้นเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น เหมือนกับสารีบุตรและโมคคัลลานะของเรา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นความอัศจรรย์ของสาวกทั้งหลาย เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาของสาวกทั้งหลาย สาวกทั้งหลายจะกระทำตามคำสอน และกระทำตามโอวาทของพระศาสดา และจักเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพ และสรรเสริญของบริษัทสี่ เป็นความอัศจรรย์ของตถาคต เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาของตถาคต เมื่อคู่สาวกแม้เห็นปานนี้ ปรินิพพานแล้ว ความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ก็มิได้มีแก่ตถาคต เพราะฉะนั้นจะพึงได้ข้อนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้ว มีแล้ว ปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความทำลายเป็นธรรมดา การปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายเลย ดังนี้ มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่ ลำต้นที่ใหญ่กว่า พึงทำลายลงฉันใด เมื่อภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่งมีแก่นดำรงอยู่ สารีบุตรและโมคคัลลานะ ปรินิพพานแล้วฉันนั้นก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น จะพึงได้ในข้อนี้แต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้วมีแล้ว ปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความทำลายเป็นธรรมดา การปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลย ดังนี้ มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เพราะเหตุนั้นแล ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นที่เกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่อย่างไร ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาตนเห็นกายในกายอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุพวกใดพวกหนึ่งในบัดนี้ก็ดี ในกาลที่เราล่วงไปแล้วก็ดี จักมีตนเป็นที่เกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นที่เกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ ภิกษุเหล่านี้นั้นที่เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาจักเป็นผู้เลิศ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องเจลสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการมีธรรมเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่ง สำหรับคำว่ามีธรรมเป็นที่เกาะเป็นที่พึ่ง จะหมายถึงธรรมที่เป็นที่พึ่งดุจเกาะที่อยู่ในกลางมหาสมุทร ที่จะทำให้เราไม่จมในมหาสมุทร คือกิเลสทั้งหลายได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ